กระตั้วแทงเสือจริงๆตรงนี้เราพูดถึงเนื่องจากว่ามันเป็นการแสดงเก่าแก่นานมากแล้ว แล้วมันก็หายไป กระตั้วแทงเสือเนี่ยมันมีการทำมาก่อนหน้านี้หลายเวอร์ชันมากแล้วเด็กรุ่นใหม่เนี่ยได้ยินแต่ชื่อแล้วก็บางคนเนี่ยแทบจะไม่รู้จักไม่เห็นแล้ว สิ่งที่เราทำตรงนี้คือทำยังไงให้มันพลิกฟื้นกลับขึ้นมาอย่างน้อยเนี่ยเกิดกระแสรับรู้ในกลุ่มคนแล้วเกิดการสืบทอดเกิดการขยายต่อเพราะเราหวังผลว่ามันน่าจะไปสู่เด็กรุ่นใหม่ แรงบันดาลใจเนี่ยเริ่มจากว่ามีการเก็บข้อมูลในพื้นที่นะคะซึ่งเราเนี่ยเข้าไปคุยกับทางทางคนในชุมชนแล้วก็มีข้อมูลที่ได้จากทางอาจารย์ต้นด้วยนะคะทางดรสราวุธปิ่นทองซึ่งทำให้เราเนี่ยได้ข้อมูลเบื้องต้นก่อนหน้านี้ว่าคือกระตั้วแทงเสือเนี่ยมันมีการทำมาก่อนหน้านี้หลายเวอร์ชันมากแล้วแล้วก็มีคนรู้จักที่อยู่ในเขตพื้นที่ในชุมชนเนี่ยที่เขาคุ้นเคยกับกระตั้วแทงเสือก็เลยทำให้มองเห็นว่ามันควรจะไปในรูปแบบไหนและเราเห็นจากเวอร์ชันก่อนๆที่ผ่านมาเราพบว่ามันมีปัญหาในบางเวอร์ชันอย่างเรื่องของหน้ากากที่มันอาจจะไม่กระชับกับนักแสดงหรือเรื่องของการสื่อสารบางอย่างอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้แต่ว่าในกรณีของการแสดงการนำเสนอเนี่ยคือเราต้องการให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่ที่เป็น Gen Y ให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีการปรับฟอร์มบางอย่างให้เกิดเข้าสู่ความเป็นร่วมสมัยมากขึ้น ในเวอร์ชันนี้เราปรับจากโครงสร้างเดิมนะคะคือมันจะมีเรื่องเล่าเดิมที่เราเราทำมาหลายเวอร์ชันและจากการเก็บข้อมูลเนี่ยมันมีหลายเวอร์ชันมากแต่ของเวอร์ชันนี้ที่เราพูดถึงเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการต่อสู้เราพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจากความเข้าใจผิดจนนำไปสู่ประเด็นในเรื่องของการส่งเสือกลับเข้าป่าก็คือส่งเขากลับไปอยู่ในที่ที่เป็นที่ของเขานะคะ ในกรณีของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเนี่ยมันเป็น symbolic ที่ทำให้เห็นว่า เราใช้ลักษณะผ้านะคะที่เป็น eco print เป็นลายผ้าพิมพ์ใบไม้ซึ่งอันนี้สั่งทำพิเศษเพราะเป็นขนาดใหญ่ปกติไซส์เนี้ยจะไม่ทำตัวที่เป็นแยกของคนที่เป็นคนเมืองเนี่ยจะใช้ผ้าที่เป็น eco print เพื่อเพื่อเห็นความสัมพันธ์ระหว่างป่ากับเมืองแล้วก็ตอนที่เราส่งเสือกลับเข้าป่าเนี่ยเราจะใช้ผ้าผืนนี้ในการส่งเสือกลับเข้าไปเป็นการให้เห็นว่าในที่สุดแล้วเสือก็จะกลับไปพร้อมกับผ้าคือเอาป่ากลับเข้าไปกับตัวเขาในการที่เขาเดินทางออกไปค่ะ กระตั้วแทงเสือจริงๆตรงนี้เราพูดถึงเนื่องจากว่ามันเป็นการแสดงเก่าแก่ที่มีมาในชุมชนในเขตพื้นที่นี้ค่ะนานมากแล้วแล้วมันก็หายไปโดยสถานการณ์ของกระแสที่เปลี่ยนไปในโลกโลกาภิวัตน์หรืออะไรก็ตามและก็มาจนถึงโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ย คนเด็กรุ่นใหม่เนี่ยได้ยินแต่ชื่อแล้วก็บางคนเนี่ยแทบจะไม่รู้จักไม่เห็นแล้วสิ่งที่เราทำตรงนี้คือทำยังไงให้มันพลิกฟื้นกลับขึ้นมาอย่างน้อยเนี่ยเกิดกระแสรับรู้ในกลุ่มคนแล้วเกิดการสืบทอดเกิดการขยายต่อเพราะเราหวังผลว่ามันน่าจะไปสู่เด็กรุ่นใหม่หรือมีการสืบทอดองค์ความรู้บางอย่างที่มันจะไม่หายสาบสูญไปอย่างที่อย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้นค่ะ